สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยนะคะใน aksononlearn ค่ะวันนี้ค่ะตัวอย่างที่เราจะใช้กันเนี่ยอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรนะคะถ้านักเรียนตามไม่ทันอย่างไรหรือว่าอยากดูหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วยเนี่ยค่ะก็ขอให้นักเรียนเนี่ยไปหยิบหนังสือเรียนมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูพลอยค่ะมีจำนวนอยู่ทั้งหมด5จำนวน นักเรียนช่วยอ่านหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละจำนวนเนี่ยอ่านว่าอะไรกันบ้างเริ่มจากจำนวนแรกคือ16ถูกต้องค่ะถัดมา17 18 19และ20นะคะครูพลอยมีคำถามค่ะว่าแบบรูปของจำนวนชุดนี้ค่ะเป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลง แล้วเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยทีละเท่าไหร่ด้วยนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะมาพิจารณาก่อนว่าเด็กๆจะเห็นว่านี่1 1 1 1โอ้โห เลขโดดที่อยู่ในหลัก10ของทุกตัวเป็นยังไงเป็น1เกือบหมดเลยยกเว้น20ใช่ไหมคะทีนี้เราจึงจะพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยกันเพราะว่าหลัก10มันเหมือนกันนะเนาะพอมาดูในหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยจะเห็นว่าเป็น6 7 8 9โอ้เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นถูกไหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะเราจึงตอบได้ว่าแบบรูปนี้นะคะสัมพันธ์กันแบบเพิ่มขึ้น พอเพิ่มขึ้นได้เรียบร้อยแล้วอยากจะหาว่าเอ๊ะเราเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เราก็จะต้องไปดูว่า จาก6เนี่ย บวก1ได้เป็น7เอ๊ะแล้วจาก7บวก1ก็ได้เป็น8จาก8บวก1ก็ได้เป็น9จาก9บวก1ได้เป็น10เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ1นั่นเองถูกต้องค่ะ หรือวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะหาได้ว่า แบบรูปของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะเราอาจจะนำเอา17เนี่ยค่ะลบด้วย16เราลองนับ16ไปถึง17กำมือขึ้นมาใช้วิธีการลบใช่ไหมคะ16นับไปถึง17ได้เป็น16แล้ว17นี่ไง1เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนแบบรูปในชุดนี้จึงเพิ่มขึ้นทีละ1นะเป็นวิธีการหาคำตอบอีก1แบบนะคะถัดมาค่ะครูพลอยถามว่าถัดจาก20ควรจะเป็นจำนวนอะไรคะสำหรับแบบรูปนี้ 21 22 และ 23 ตามลำดับนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูพลอยอยากให้นักเรียนสังเกตของแบบรูปรูปนี้ก็คือหลักหน่วยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยค่ะเราจึงบอกได้ว่าแบบรูปนี้เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะถัดไปอีกสักหนึ่งจำนวนค่ะอันนี้ค่ะต่างไปจากแบบรูปรูปที่แล้วตรงที่ว่าหลักหน่วยดันเหมือนกันนี่ไม่ว่าจะเป็น20 30 40 50และ60แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ หลัก10ต่างหาก เป็นยังไงอ่ะ2เพิ่มขึ้นเป็น3 3เพิ่มขึ้นเป็น4 4เพิ่มขึ้นเป็น5 5เพิ่มขึ้นเป็น6เพราะฉะนั้นตอบได้ทันทีเลยว่าแบบรูปนี้เพิ่มขึ้นคล้ายๆกันแต่ ไม่ได้เพิ่มขึ้นทีละ1เหมือนข้อเมื่อกี้หรอกเพราะอะไรคะ เพราะหลักหน่วยของเขาเหมือนกันเนี่ยเป็นเลข0เหมือนกันหมดเลยสิ่งที่ต่างไปคือหลัก10ถูกต้องนะคะซึ่งหลัก10เราจะเห็นได้ว่า20เนี่ยเมื่อนำมาบวกกับ10จะได้30อย่างคู่แรกเราก็จะตอบคำถามได้ว่าแบบรูปนี้นะคะเพิ่มขึ้นทีละ10นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบรูปของจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ10หรือลดลงทีละ10เนี่ยค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เลขโดดในหลัก10จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะเป็นวิธีการแยกความแตกต่างระหว่างแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ1กับแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ10นะคะ สรุปอีกทีหนึ่ง แบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ1หรือลดลงทีละ1หลักอะไรจะเปลี่ยนไปคะ หลักหน่วยถูกต้องเพราะเลขโดดในหลักหน่วยเนี่ยก็จะมีค่าตั้งแต่1 2 3 4เห็นปะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เลขโดดในหลักหน่วยเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยค่ะเราก็จะทราบได้ว่า จำนวนนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ1แบบรูปนั้นนะคะส่วนถ้าสมมติว่าแบบรูปนั้นมีเลขโดดในหลัก10ค่ะที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จะต้องเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ10แน่นอนนะคะอย่างข้อนี้เนี่ยจาก20บวก10จะได้เป็น30เนาะและจาก30บวกอีก10จะได้เป็น40จาก40บวกอีก10จะเป็น50และจาก50บวกอีก10ก็จะเป็น60นักเรียนตอบคำถามครูได้ไหมคะว่าจำนวนที่อยู่ถัดจาก60ควรจะต้องเป็นอะไร เราก็ต้องนำจาก60ไปบวกเพิ่มอีก10จะได้เป็น70นั่นเองนะคะแล้วถัดจาก70ล่ะคะควรจะเป็นอะไร เป็น80ถูกต้องค่ะ ถัดไปนะคะจำนวนนี้ถ้านักเรียนมองไวๆนักเรียนจะเห็นว่าในหลัก10เป็นยังไง6 6 6 5 5หลัก10เนี่ยเหมือนกันแทบจะหมดเลยแบ่งเป็น3ตัวกับ2ตัวเนาะส่วนหลักหน่วยต่างกันหมดเลยค่ะเป็น2 1 0 9และ8ดังนั้น ถ้าเราเห็นค่ะเราจะเห็นว่า62มีค่ามากกว่า61เพราะฉะนั้น61มีค่ามากกว่า60ดังนั้นแบบรูปชุดนี้จึงเป็นแบบรูปที่ค่อยๆลดลงทีละเท่าๆกันใช่ไหมคะซึ่งลดลงทีละเท่าไหร่นะจาก2มานี่ เป็นยังไงคะ ใช่แล้ว2ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ1เห็นไหมคะว่าหลักหน่วยเปลี่ยนไปดังนั้นจึงบอกว่าเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ1นั่นเองนะคะ จาก1เห็นไหมคะลบด้วย1 1ลบ1ได้เท่ากับ0ถูกต้องค่ะและจาก0เนี่ยเราไม่สามารถลบลงไปได้แล้วเนอะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องไปยืมหลัก10มาจึงเป็น10นะคะ10ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9เลยได้เป็น59จาก6เนี่ยในเมื่อเรายืมมาแล้ว6จึงเหลือแค่5นั่นเองเห็นไหมนะคะและจาก9ค่ะลดอีก1จะเหลือ8นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าจำนวนที่อยู่ถัดจาก58ควรจะต้องเป็นอะไรคะ57ถูกต้องใช้ได้ค่ะ และอีก1ชุดค่ะจะมี70 60 50 40และ30โอ้เป็นยังไงคะ7 6 5 4 3โอ้โห หลัก10ทั้งนั้นเลยที่เป็นยังไงเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นหลักหน่วยคงเดิมเลยอะลูกดังนั้นค่ะอันนี้จะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ10แน่นอนใช่ไหมคะ เป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ พิจารณาจาก70ลบด้วย10เหลือ60 60ลบด้วย10เหลือ50ถัดมาก็40และ30ตามลำดับดังนั้นเมื่อใช้การลบแบบนี้จึงเป็นแบบรูปที่ลดลงนั่นเอง ลดลงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรกันนะคะ หนังสือเนี่ยจะหน้าตาเป็นสีชมพูนักเรียนหยิบมาเลยเนาะแล้วเราก็จะเปิดไปที่หน่วยของแบบรูปของจำนวนนะคะเอาละก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนดีกว่าค่ะข้อ1บอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมแล้วตอบว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าใด ในข้อ 1 ค่ะมีแบบรูปของจำนวนมาให้เราเนาะก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาพิจารณากันก่อนว่าแบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนักเรียนดูค่ะจำนวนแรกคือ 65 66 67 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะที่เปลี่ยนไปจาก 5 เป็น 6 เป็น 7 8 9 และ 10 นี่เพิ่มมาในหลัก 10 ด้วยเพราะฉะนั้นค่ะจากที่ครูพลอยเนี่ยไล่มาให้แบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะเขียนไปเลยเนาะเพิ่มขึ้นเอาล่ะทีนี้ค่ะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะนักเรียนเลขโดดในหลักหน่วยเปลี่ยนไปครูพลอยเคยบอกแล้วเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 1 ถูกต้องค่ะดังนั้นสบายมากค่ะในการหาจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ควรจะต้องเป็นอะไรเอ่ยจาก 70 เพิ่มขึ้น 1 ครูพลอยเขียนบวก 1 เอาไว้จะได้เป็น 71 ถูกต้องแล้วบางคนถ้าใครยังอ่าน 71 อยู่นี่ไม่เอานะคะนักเรียนไม่ใช่ไม่ถูกต้องเนอะเราจะอ่านว่า 71 นั่นเองถัดไปในข้อ 2 ค่ะในข้อ 2 12 22 32 42 52 และ 62 เอาล่ะเป็นยังไงคะนักเรียนเพิ่มขึ้นแน่นอนใช่แล้วเนาะโดยที่เลขโดดในหลักหน่วยหรือหลัก10คะที่เปลี่ยนไป หลัก10ถูกไหมจาก10เป็น20เป็น30เป็น40เพราะฉะนั้นแบบรูปชุดนี้เป็นจะแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ถูกต้องค่ะดังนั้นค่ะถัดจาก62เพิ่มขึ้น10จะต้องเป็น72นั่นเองถูกต้องไปดูที่ข้อ3กันต่อค่ะข้อ3นะคะ63 62 61 60 59 58เป็นยังไงคะนักเรียน จำนวนเนี่ยค่อยๆลดลงเนอะเพราะฉะนั้นแบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงถูกต้องนะคะลดลงทีนี้ค่ะลดลงทีละเท่าไหร่คะนักเรียน เลขโดดในหลักหน่วยนั่นเองที่ค่อยๆลดลงเนอะจาก3 2 1 และ 0 เห็นไหมคะดังนั้นค่ะแบบรูปของจำนวนชุดนี้มีความสัมพันธ์กันแบบลดลงทีละ ทีละ 1 ถูกต้องนะคะดังนั้นจาก 58 ลดลง 1 ลบ 1 เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่คะ 57 ใช่แล้วค่ะ3 ข้อแล้วไหนใครทำถูกหมดทั้ง 3 ข้อโอ้โหสุดยอดเยี่ยมใช้ได้นะคะส่วนคนไหนที่ทำผิดค่ะก็ตั้งใจใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อยังมีอีกหลายข้อตั้งใจทำไปพร้อมกันนะคะมาดูในข้อ 4 ค่ะนักเรียนจำนวนแรกในแบบรูปของจำนวนนะคะก็คือ 88 78 68 58 48 และ 38 นักเรียนเห็นชัดเลยค่ะว่าจำนวนหรือเลขโดดที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะอยู่ในหลัก 10 ถูกไหมคะจาก 8 เป็น 7 เป็น 6 เป็น 5 เป็น 4 เป็น 3 เพราะฉะนั้นค่ะแบบรูปของจำนวนชุดนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบลดลงแน่นอนเลยซึ่งลดลงทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 10 ถูกต้องเพราะว่าเลขโดดในหลัก 10 เนี่ยค่ะที่ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมดังนั้นค่ะจาก 38 ลดลง 10 ลบ 10 จะเหลือเท่าไหร่นะ 28 นั่นเอง และในข้อ 5 ค่ะแบบรูปของจำนวนแรกเนาะ73 74 75 76 77 และ 78 เป็นยังไงคะนักเรียนเพิ่มขึ้นถูกไหม เริ่มชำนาญแล้วนะคะเวลาเราดูความสัมพันธ์ของจำนวนเนี่ยบางทีเราอาจจะดูแค่จำนวนคู่ใดคู่หนึ่งเราก็จะหาคำตอบได้เลยว่าแบบรูปของจำนวนชุดนั้นเพิ่มขึ้นหรือลดลง นักเรียนเห็นไหมคะว่าจาก 73 เพิ่มขึ้นเป็น 74 เห็นไหมดังนั้นเนี่ยค่ะจาก 3 เพิ่มขึ้นเป็น 4 3 กับ 4 ต่างก็เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นค่ะเพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 1 ถูกต้อง ดังนั้นจาก 78 เพิ่มขึ้น 1 ครูพลอยเขียนบวก 1 จะได้เป็น 79 ถูกต้องค่ะและในข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน 91 81 71 61 51 และ 41 ไหนตอบพร้อมกันสิคะว่าแบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบลดลงถูกต้องค่ะนี่ไงนักเรียนเห็นชัดเลยว่าจาก 9 ลดลงเหลือ 8 เหลือ 7 เหลือ 6 เหลือ 5 เห็นไหมคะแล้วในหลักหน่วยเนี่ยก็ยังเป็นเลข 1 คงเดิมเสมอเลยดังนั้นค่ะแบบรูปของจำนวนที่ลดลงชุดนี้เนี่ยลดลงทีละเท่าไหร่นะ หลัก10เนาะที่เปลี่ยนไปเลขโดดในหลัก10ลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นค่ะจึงเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10นั่นเองใช่แล้วเพราะฉะนั้นจาก41ลดลง10ครูพลอยเขียนลบ10จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ31นั่นเองเนี่ยจาก4ก็ลดลงเหลือ3ส่วนเลขโดดในหลักหน่วยจึงมีค่าคงเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่มีค่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันแล้วก็ลดลงทีละเท่าๆกันเนาะในการหาจำนวนที่หายไปของแบบรูปเนี่ยค่ะนักเรียนก่อนอื่นเลยนักเรียนเนี่ยจะต้องพิจารณาก่อนว่าแบบรูปที่โจทย์กำหนดให้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างที่2ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นน่ะเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่เนาะเมื่อเราทราบ2อย่างนี้แล้วอะค่ะเราก็จะสามารถหา จำนวนที่หายไปในแบบรูปได้เสมอเลยอย่างถูกต้องด้วยนะคะเดี๋ยวในคาบเรียนหน้าค่ะครูพลอยมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้ทำกันอีกต้องคอยติดตามนะคะเวลาว่างครูพลอยขอฝากว่าอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยรู้จักแบ่งเวลานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education